ขาวขาวคู่กันเลย
ทนนะพี่นะ นิดเดียว โอเคพี่ เยี่ยมมากเลย
คืออันเนี้ยกันขาวไปให้มันเหมือนเหมือนตัววัน
เช็ดหนึ่งนะพี่นะ เช็ดเดียว เดี๋ยวเอาออกแล้วค่ะ เอาออกแล้วสบายแล้ว โอ้โห ใหญ่มากพี่ มัน มันลึกอะเนาะ มันไปเจาะลึกอะ อ้าย โอ้โหพี่ หนูจับตรงนี้แล้วมันฟูบออกมาเลยอะ เหมือนชักดาบอะ เหมือนชักแบบ ชักมีดออกมา ชัก โอ้โห
โอ้
พี่ มันหนามาก ดูดิ
นี่มันปวด
ใช่สิ มัน โอ้โห มันเจาะนี่คือความกว้างของมันนะพี่
เจาะเข้าไปข้างในครับ
เออ ความลึกอะ นี่ความกว้างความลึก นะ หายปวดยังพี่ โล่งไหม
เออ
หนูจับอย่างนี้โล่งเลยนะ
ครับ
โอ้โห เยี่ยมเลย โอเค มีข้างเดียวเนาะ หมดแล้วเนาะ พี่เนาะ โอเคครับ